เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate เจ็ดเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมเอาละครับตอนนี้ผมก็ตื่นเช้ามาแล้วก็มาเล่น King Piece นะ เฮ้ยอากาศตอนเช้าโคตรหนาวบอกเลยตรงนี้เลยละกัน โอเค ขอดู King Piece แป๊บหนึ่งนะ Popular เอ่อเลื่อนไปนิดหน่อยเอ่อถึงยังเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่ไงเจอละ โอเคเข้า King Piece ไปเลย นะจ๊ะ โอ้โห อัปเดตไปเมื่อวันที่ เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบสามเดือนสิบเอ็ดนะ เดือนที่แล้วนี่แหละแป๊บเดียวแป๊บเดียวยังไม่นานนะ โอเค ก็มีผลโอเปะแล้วก็บาเลียมานะ สองผลนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ noob อยู่นะครับโอเค แต่วันนี้เนี่ย ในที่ King Piece เนี่ยมี spoil เข้ามาใหม่ให้คนดูเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันกันดีกว่าเนาะ โอเคก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ให้ไอ้นูบด้วยละกันนะเผื่อเป็นกำลังใจให้นูบหน่อยละกันเผื่อมันจะเป็นเทพทูเพราะว่าไปเติมร้านลาวาบักอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับโอเคลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะมา spoil เป็นอะไรนะครับผมบอกเลยว่า มีอะไรเยอะแยะมากมายแน่ๆนอนนี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่านะครับผม let's go ไปดูกันเลยครับผม โอเคตอนนี้ผมก็เข้ามาใน Discord ของ King Piece แล้วเนาะนะครับผมใครถามว่าพี่ครับ Discord ของ King Piece อยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับก็อยู่ในหน้าเกมเลยนะครับก็ลองดูดูกันได้เนาะโอเคครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็เข้ามาละนะอันนี้ก็เป็น spoil เดิมๆเก่าๆนะครับตอนนั้นพี่เบคเขาก็ กำลังโชว์นะครับนี่ก็คือการลงดันอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ตอนสมัยก่อนนี่ก็คือแบบกำลังโชว์อะไรประมาณนี้เลยนะครับและอย่างหนึ่งกูชอบมากเลยรูปนี้กูไม่น่าเลื่อนมันเลยฮะเอ้ยกูกั้นขำไม่ได้คนดู <laughs> คืออย่างชอบเลยแม่งอย่างปั่นโอเค อีกอย่างเดี๋ยวผมไม่รู้นะว่าแอดมินเขาเป็นเกย์หรือเป็นตุ๊ดหรือไม่เกี่ยวหรอกนะครับเดี๋ยวหาว่ากูเหยียดอีกนะครับคนดูเดี๋ยวคือเขาชอบใส่แบบปัญญาไม่ใช่ปัญญาเที่ยเลยเดี๋ยวกูโดน dislike ฮะคือเขาชอบใส่แบบกดส้นตีนอะเอาง่ายๆเลยนะครับเนี่ยเห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นรูปกล้ามรูปนี้กูเห็นแล้วกูกลัวโอเคช่างมันเถอะคนดูครับผมลงมาละอ่าอันนี้ก็คือเป็น spoil เก่าๆแล้วเนาะอ่าอันนี้ก็ไม่ไม่ได้อะไรใหม่เนาะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ใหม่หรือเปล่า ขอดูก่อน อ่า ใช่ปะอันนี้ใหม่หรือเปล่าวะ อ่า อันนี้ใหม่ใช่แล้วนะ เออ หรือเปล่าวะ ใช่ ใช่หรือเปล่าวะ เพราะว่าเดือนที่แล้ว อ่า ใช่นะครับ น่าจะเป็นใหม่หรือเปล่าวะ แป๊บนึงนะ คนดูครับ โอเค ขอดูก่อนละกัน เพราะว่าเกมมันอัปเดตวันที่ ยี่สิบสาม นะ เออ เดี๋ยวมันอัปเดตวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวมันคืออะไรวะ คนดูขอดูก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาถามหน่อย คือแบบเขา spoil ไหมอ่ะ คุณดูเห็นปะ เนี่ยคือบาเรียนมานะ เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ เมื่อกี้เนี่ยเนี่ย เนี่ย skill เมื่อกี้คนดู เนี่ย เออ คืออะไรผมไม่รู้นะครับ อันนี้นะครับผมคนดู มันคืออาวุธใหม่งั้นเหรอ ก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าหนึ่งเลยมือเขาก็ไม่จับอะไรนะครับ เนี่ยพุ่งไปแล้วก็กดเลย เนี่ย เออ มันแปลกๆนะครับผมตรงนี้ แล้วดูดิ ถ้าเราอยู่ตรงกลางปุ๊บเนี่ย แล้วก็เหมือนเป็นเป็นเงาเว้ยคนดู เออ เป็นเงาอ่ะ เออ ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ เนี่ย เหมือนกับกระทืบเท้าคนดู เออ จริงๆเขาจับเป็นผลนี่นะ เป็นผลบาเรียนะครับ แล้วก็กระทืบเท้าปุ๊บ แล้วก็ไอ้เงามันก็พุ่งไปหาศัตรูเว้ย เออ อันนี้ก็ลองดูดูกันแล้วกันนะครับผม อันนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเขาบอกว่า New Fruit นี่นะครับ หรือว่าเป็นผลปีศาจใหม่ที่จะเข้ามานั่นเองนะครับ ก็คือเป็นผลอะไรรู้ไหม มาดูพร้อมกันนะครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม เอ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้บ้ากาม แป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้เลยนะครับ อันนี้แหละก็คือเป็น เขาเรียกว่าผลอะไรอ่ะ อืม ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวนะพี่ เออ คือ คือแป๊บหนึ่งนะ โอเค เออ เนี่ย เนี่ย คุณดูเห็นปะ มันแป๊บเดียวเองอ่ะ คุณต้องดูให้ทันนะ โอ้ เร็วเกิน อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็ให้ละนะครับ ขอโทษด้วย <laughs> คืออันนี้ก็คือเป็น skill ที่ยิงได้นะครับ อ่า เออ spoil เลยมันเป็นคือ spike fruit หรือเปล่า spike fruit หาอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ง่ายเนี่ยนะคุณดูครับเนี่ย ผมอ่านไม่เป็นอะแต่ว่ามันคือเป็นผลของนี่แหละนะครับผม เป็นของได้นั่นเองนะครับผมเนี่ยเห็นปะเออ spike ทิ้งอะไรสักอย่างแล้วไม่รู้อ่ะ เออ นะครับ เออ จะคอมเมนต์ด่าก็ได้แต่จริงๆผมก็ควรที่จะให้ความรู้เด็กๆใช่ไหม แต่กูมันโง่ไงคนดูเข้าใจว่าเดี๋ยวผมจะทำการไปอะไรอย่างอื่นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหาข้อมูลอีกครั้งหนึ่งทำคลิปอีกครั้งหนึ่งผมจะอ่าบันทึกข้อมูลดีๆ แล้วก็จะอ่านให้ออกแล้วกันนะครับผมเออเพื่อที่จะอ่าเป็นการต่อดีต่อผมด้วย แล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะกัน แล้วก็หยุดคอมเมนต์ด่าผมได้ด้วยนะครับ คอมเมนต์อย่าบูลลี่กูแล้วกัน โอเคครับผมสำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับเขา spoil คือเป็นผลปีศาจนะคนดูเป็นผลได้หรือว่าเป็นผลของ อ่าเป็นผลของอ่า The Flamingo นี่เองนะครับผมนะ โอเคนะครับผมประมาณนี้เนาะโอเคเขาบอกอะไรคีบเบ็ดอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าไอห่าเนี่ยไม่เอา clickbait ด้วยคนดูเข้าใจปะเออก็เมื่อวานนี้เลยนะเมื่อวานนี้เลยเขา spoil มาเนี่ยนะครับผมเนี่ยสามธันวานะเออคือแบบคนที่เขาว่า clickbait นะเออแอดมินไม่เถียงกันเองนะครับผมก็คือเขาบอกว่าไอห่าเนี่ยมันเอามาทำเป็น clickbait เฉยๆนะครับเออแต่เราก็ต้องรอดูว่าอัปเดตครั้งหน้าเนี่ยมัน clickbait จริงหรือเปล่านะจ๊ะโอเค ลงมาก็ไม่มีอะไรมีหนูเนี่ยมีหนูด้วยเว้ยกูชอบจริงๆเลยว่ะโอเคนะครับประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเราไปเจอในเกมกันดีกว่านะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนี่นะครับโอเคขอเป็นเกียร์ Snake Man ก่อนเลยละกันนะครับ เออเพราะว่าผมไม่รู้ว่าพี่เบคเขาจะเอาออกไปทำไมนะครับ เออขอร้องเลยพี่เบคเอาเกียร์สี่แบบธรรมดากลับมาก็ได้นะเออนะครับผมคิดว่า Snake Man แม่งกระจอกเว้ยนะเออผมคิดอย่างนั้นอ่ะเออมันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับโอเคครับผมมาเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นชิวๆก่อนละกันนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยคนดูเยอะเนี่ยผมบอกเลยว่าผมอาจจะแจกโยลูก็ได้นะเป็นไปได้ด้วยนะครับโอเคบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ เออแพงมากๆในเกมเกมนี้และเด็กๆเนี่ยอยากได้มากๆเลยนะครับผมโอเคตอนนี้เนี่ยผมก็เป็นฮอนะเฮลิคอปเตอร์คนดูเนี่ยเห็นปะเอออย่างเฟี้ยวโอเค ก็เมื่อก่อนนะ King Piece มันไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับเมื่อก่อนใน King Piece แบบ เออผมคิดว่าผมชอบตอนไหนดีว่า ผมคิดว่าผมชอบเมื่อก่อนซะมากกว่านะครับเออนะครับเอ้ยช่วย ตอนนี้ซะมากกว่านะครับเออเมื่อก่อนเนี่ยคือมันมีเกาะน้อยไงนะครับมันก็เพิ่มเพิ่มมานะกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะบอกจุดลับด้วยนะครับผมคลิปนี้นะมันคือจุดลับที่ทุกคนเนี่ยเออบางคนก็คือเขาเนี่ยมันอัปเดตใหม่เนาะแล้วเด็กๆเนี่ยเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับผมอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยพี่ครับมันมีจุดลับในเกมเกมนี้มีนะครับผมมีนะเป็น เอ็น พี ซี ลับนี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูเลยก็คือเป็นจุดตรงนี้นี่นะครับผมบางคนก็ไม่รู้เนาะโอเคมันอยู่ตรงเกาะอารองนั่นเองนะครับผมนี่อารองปาร์คนะหลังจากนั้นให้ทำการกระโดดมาครับ ลองดูนะจะเจ็บๆหน่อยแต่ว่าผมคิดผมจะแตกกูจะตายปะนี่โอเคลงประมาณนี้ฟึบฟึบฟึบประมาณนี้ป่ะเออโอเค ตรงนี้นะ อ่าตรงนี้เลยนี่นะครับผมเนี่ย ก็ทำการกดซื้อได้เลยนะครับ ใช่มันคือ อ่าเขาเรียกว่า human อ๋ออ๋อผมรู้ละอันนี้มันคืออันนั้นปะ แป๊บขอลองซื้อดูอ่าเรียบร้อยแล้วซื้อละมันคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืมต้องการเกียร์สี่อ่ะแล้วว่าเกียร์สี่ก็ เดี๋ยวนะคนดูบอกเกียร์สี่กากกันเหรอกากจริงๆนะผมพูดจริง ใช่แม่งใช่ครับกากมากเลย เลยเออคนดูผมอยากทำคลิปปั่นว่ะเออเอาไหมคนดูอยากดูไหมปั่นคนในเกมประมาณนี้ <laughs> ใช่กากครับ กากจน จนฆ่า พวก พวกเอง ได้เลย โอเค โอเคเอาดิเถียงได้ มาเดี๋ยวผมจะมาดูนะครับว่ามันคือพลังอะไรเนาะเผื่อบางคนที่อยากจะได้นี่นะครับผมโอเคนะครับผมมาคนดูครับเดี๋ยวเรามาทำการรีวิวนะครับผมผมก็ไม่ได้ดูเลยเนาะมันคือเขาเรียกว่า human อ่ะคนดูเข้าใจคำว่า human ไหม เป็นเหมือนกับมนุษย์อ่ะแบบพวกมนุษย์โหดๆอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยมีเรือว่ะมีเรือ ก็คือแบบเดี๋ยวลองดูแล้วกันอ่ะเผื่อใครที่อยากจะเห็น คือมันเป็นของไอ้นั่นอ่ะมันชื่อว่าอะไรวะ ของมันชื่อแฟงกี้เออของไอ้แฟงกี้นะครับผมเนี่ย เออนะครับราคาก็ถือว่าแพงเลย แต่ก็ดีนะผมคิดว่าเนี่ยป้าโอ้โห เดี๋ยวนะ skill นี้มันแปลกๆกันนะคนดูเหมือน Explosion เลยคนดูเหมือน Explosion เลยว่ะ เออพี่เบคไม่สามารถทำเกม My Hero ได้เลยนะเมื่อก่อนพี่เบคเคยทำเขาบอกว่าเขาจะทำ My Hero นะแต่เขาก็ไม่ทำนะโอเคไหนปะ บูมโอเคเหมือนอัตลักษณ์ของพระเอกเลยขอดู skill ท้ายดิฟึบเบ้งโอ้โหพ่นพ่นไฟได้ด้วยตัวกูกลายเป็นเลยมังกรงั้นเหรอมังกรสุดโหดมากๆเลยสามารถไปลงดันได้ด้วยนะเนี่ยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเลยละกันนะเด็กๆถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมที่ทำการกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยละกันเนาะโอเคแล้วก็ฝากไปร้านลาวาบักด้วยนะคนดูร้านลาวาบักนั่นเองก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยละกันนะจ๊ะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้ผม KINGNONKD ก็ทำการขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยละกันนะครับผมบ๊ายบายครับ see you ครับค่ำคืนนี้ไม่ใช่ดิเช้านี้กูนอนละบ๊ายบาย